สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับถ้าใครไม่อยาก search หรือขี้เกียจ search นะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อพอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ อพอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหกช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับจะสมัครผ่าน Gmail ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มา อ่ามาตรงนี้นะครับ TikTok เพิ่มคนแชร์นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แชร์วิดีโอ TikTok สูงสุด สิบ เอ็ม นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่สามหนึ่งสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้นะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันไปนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วและก็ LINE นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ก็ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ขึ้นจำ อ่า ขึ้นครบจำนวนที่สั่งซื้อไปนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ